สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มีลูกค้าต้องการชม วิธีเก็บตะกอกับวิธีค้ำไม้ขิตขึ้นเด้อค่ะ ลูกค้าอยากรู้ว่าเฮ็ดแบบใดแม่บุญหลายก็ลงคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะก็ให้เฮ็ดแบบนี้เด้อค่ะ ก็จะมีไม้ขิตนี่ค่ะ ไม้ขิตด้านบน แล้วก็ไม้ขิตด้านล่างนี่จ้ะตามสอนซี่นี่ค่ะ ให้สอดข้างหน้าแล้วก็สอดข้างหลังขัดเข้ามาหากันเด้อค่ะ แล้วก็ให้ข้างหน้านะให้ค้ำขึ้นส่วนอยู่ติดกับคนกับที่ช่างเพิ่นกำลังเก็บตะกออยู่นั่นค่ะ ให้ล้มลงให้นอนลงเด้อค่ะ แล้วมันก็สิเป็นปล่องสวออยู่หั่นค่ะสำหรับให้เส้นด้ายผ่านง่ายสบายจ้ะที่ช่างกำลังเก็บอยู่นั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะเบิ่งค่ะ มันจะเป็นลักษณะจั่งซี้ค่ะ ไม้สองไม้ค่ะ แบบนี้จ้านี่ค่ะ ข้างบนถ้าค้ำขึ้นเส้นด้ายก็จะแล่นง่ายสะดวกในการเก็บตะกอค่ะ จะเก็บง่ายเก็บคล่องค่ะ นี่คือวิธีค้ำไม้ขิตขึ้นเพื่อจะเก็บตะกอค่ะ ที่เฮ็ดอยู่นี่ก็เป็นฟืมสองตะกอจ้ะ